ลุยนะ โอเค Good morning hello everyone today you with me with the channel เอ่อ
No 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 เป็นภาษาไทยครับ
ออกภาษาไทยนะ เราสคริปต์ภาษาไทยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับรายการ Ari Fantasy Draft นะครับ รายการที่จะทำให้การเล่น Fantasy Premier League ของคุณเนี่ย สนุกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปจัดตัวกันเนี่ย ไม่ต้องสงสัยนะว่าเก้าอี้ข้างๆผมเนี่ย มีไว้ทำไม เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ส่งตรงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ ขอต้อนรับแจ็คกรีลิช
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่กรีลิชกรีลิชประเทศไหนเนี่ย คนเดียวกันปะเนี่ย โอเคสวัสดีครับ
ครับ อ่ะสวัสดีครับผมก็จะมาช่วยคุณภูมิวิเคราะห์นะ
วันนี้ อ่า
เห็นเนี่ยนั่งแบบแจ็คกี้ลิดเดี๋ยววิเคราะห์กันจะมีแจ็คกี้ลิดหรือเปล่า
อ่า อ่า
มาดูกัน
วันนี้ผมบอกเลยว่าคุณมาช่วยผมจัดทีมเนี่ย บอกเลยว่ารุ่งหรือร่วงดี
ครับ ลุงสิ ต้องลุงอ่ะต้องลุงต้องลุงต้องลุง
อ่า ต้องรุ่งหน่อยไหมอ่าเพราะว่าคนเขาติดตามกันเรากันอยู่นะฮะ
อืมอ่ะคนแรกผมขอเลือกก่อนแล้วกัน
อ่าเดี๋ยว จัดไป
ผู้รักษาประตูเนี่ย ผมมีในใจแล้ว
อ่า
อารอนแรมสเดลฮะ
ครับผมจากอาร์เซนอลนะครับ
จากอาร์เซนอลครับผม
ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
ราคา ห้า เอ็มเท่านั้น
อ่าน่าสนใจเหมือนกันถ้ามองในนักเตะเนี่ยอาจจะถูกนะ
ถือว่าถูกไหม อืม
แต่ถ้าเรามองในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าอาจจะมองได้ว่าแพงก็ได้นะ
อืมอืม
เพราะว่าด้วยฝีมือด้วยอะไรจากซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
อ่า โดยสามเหตุผลเนี่ยที่คุณชอบแรมสเดลมีอะไรบ้างครับลองอธิบายหน่อยสิ
ผมว่าเขาเป็นตัวจริง
อ่า
ฤดูกาลก่อนเนี่ยเขาลงตัวจริงครบทุกนัดเลย
โหซีซั่นนี้ก็
แล้วก็มีสถิติคลีนชีทที่ดี
นี่นะ ใช
ดีดี
่
ดีพอสมควรนะ แล้วก็ตารางการแข่งขันของเขาเนี่ย ถือว่าเบา
สามนัดแรกเขาเจอ Forest Crystal Palace แล้วก็ Fulham ผมว่ามีโอกาส clean sheet ผู้รักษาประตูคนที่สองเนี่ยเห็นผมใส่เสื้อทีมนี้มาเนี่ย
ไคโอมินเคเลเฮอร์ฮะ
เฮ้ยอลิซงเบเกอร์สิ
อืม
ราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า เอ็มอาจจะสูงกว่าหน่อย
ครับผม
ตารางการแข่งขันเนี่ยเหมาะสมกับการเก็บแต้มเหมือนกัน นัดแรกนะครับเขาเจอเชลซี แต่นัดหลังจากเนี้ยเขาเจอเป็นบอร์นมัธ นิวคาสเซิล แอสตันวิลล่า วูฟ โอเคครับ นี่คือ สอง ผู้รักษาประตูที่เราเลือกกันนะครับผม
ครับ
อาริซงเบเกอร์กับแอรอนแรมสเดล
ไอรอนแรมเฟล ไปต่อที่กองหลังนะ คุณภูมิ
ลุยกันเลย เดี๋ยวผมเริ่มคนแรกกันเลย
อ่ะ ครับ
มาจากทีมนี้เหมือนกันเลย เวลาพูดถึงลิเวอร์พูลนะ ใครก็นึกถึงคนนี้
ใครฮะ
จอร์แดนเฮนเดอร์สันเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่นั่นมากองกลาง
อ๋อไปแล้วด้วยนะ
ไปแล้วฮะ
ก็ต้องนึกถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนสิครับผม ทัพหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ราคานะครับ อยู่กันที่ แปด เอ็ม เป๊ะๆเลยนะ เขาลงตัวจริงสถิติเนี่ยสูงเหมือนกันนะครับผม ค่าการแอสซิสต์มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้อีก ยิ่งเฉพาะกองหลังนะครับ ถ้าได้แต้มจากการแอสซิสต์หรือการทำประตูเนี่ยโอ้แต้มมันพุ่งมากเลยนะ นี่คือข้อดีจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ กองหลังคนที่สองคู่แข่งตลอดกาลของลิเวอร์พูลเลย
อืม อ่า
คุณคิดว่าทีมอะไร
เอเวอร์ตัน
ไม่ใช่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะเออ
อ่าถูกต้องครับ คนนั้นคือใคร คนนั้นคือใคร
ลุคชอ
อ่า ถูกต้องครับราคา
ลุคชอ
ราคาเท่าไหร่ ผมว่า
อยู่ที่ ห้าจุดห้าเอ็ม
อืม ผมว่าถูกกว่าเทรนต์พอสมควรเลยนะ
อืมพอสมควรเลยฮะ เป็นนักเตะที่เก็บคลีนชีทมากที่สุด
อ่าผมก็เลยมองว่าลุคชอเนี่ยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่เราควรมีไว้ในทีมครับ
และผมบอกไว้ก่อนว่าสามารถไปเล่นเซนเตอร์ได้ด้วย
อ่าเออเห็นโอเคครับ
เห็นเทนฮากเขาจับไปเล่นเซนเตอร์ไปที่คนต่อไปฮะ
อ่า คนต่อไปผม
อืมใครครับคุณภูมิ
ผมบอกเลยว่าคุณจะเซอร์ไพรส์กับชื่อนี้มากเลย เพราะคุณไม่เคยนึกถึงกันเลย
ใครฮะ
เบนมีฮะจากเบรนท์ฟอร์ด
อืม
ราคาถูกมาก ห้า เอ็ม เท่านั้นเอง ราคาย่อมเยาเบนมีเนี่ยตัวทีเด็ดเลย
คนต่อไปเลยนะ
คนต่อไปเลย
จากไบรตันคนนี้
ในกล่อง
เปอร์วิส เอสตูบิยาน
เอตูบิยอนหรือเปล่า
อืม เอสตูบิยานถูกแล้วอ่า
อ้าวโอเค
นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้าย
อ่า ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคา ห้า เอ็ม เท่านั้นเอง
ครับผม
เอาตรงๆเลยนะ จากฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เรียกว่าฟอร์มดีมาก
ครับใน
หกเกมแรก
อ่าเขาใช่
ของไบรตันเนี่ย สี่ เกมเล่นในบ้าน
เป็นอะไรที่สร้างความได้เปรียบให้คุณพอสมควรเลยนะ
สถิติลงตัวจริงค่อนข้างสูงนะครับ เห็นไว้เลย
ยิ่งถ้าฟอร์มดีด้วยเนี่ยได้ลงอย่างเงี้ยแสดงว่าก็การันตีตัวจริงกันได้แน่นอนแหละ
อืม ครับ
กองหลังคนสุดท้ายที่เราเลือกมาใน game week แรก
อ่า ใครฮะ
สเวนแบทแมน
บอทแมนปราการหลังจากนิวคาสเซิลนะฮะ
นะ ครับด้วยราคากัน
นักเตะคนนี้ อืม
สี่จุดห้า เอ็ม เองนะบอทแมนเขามีสถิติลงตัวจริงแทบทุกนัดเลยนะ clean sheet เนี่ยค่อนข้างดีนะ
ถูกถูก ใช่ สเวนบอตแมนไป
เราไปต่อกันที่แผงกองกลางดีกว่า
ครับคนอ่าคนแรก
คนแรกเลยคนแรกเลย
บอกเลยว่าผมชอบคนนี้มาก อ่ามาร์ตินโอเดการ์ดฮะ
ใครอ่ะ อ่าจากอาร์เซนอลนะครับผมด้วยราคาที่
ครับ
แปดจุดห้า เอ็ม
ไม่ต้องพูดเยอะคนนี้ทุก
อืมแทบทุกนัดเลย
ทุกนัดอยู่แล้ว โอเดการ์ด
ทำประตูก็ได้แอสซิสต์ก็ดีครับผมของมาตินโอเดกา
ครับ มาร์ตินโอเดการ์ด
คนต่อไป
คนต่อไป อ่า
<laughs> คนต่อไปนะครับมาจากทัพนงนางนวลเหมือนเดิมเลย
อืม ใครฮะ
ปาสคาลโกรสด้วยราคา หกจุดห้า เอ็ม เขาลงตัวจริงค่อนข้างสูงเลย สามสิบเจ็ดนัดเลยจากทั้งหมด
ครับ
สามสิบแปดเขาทำไป
ครับ
เก้า ประตู แปด แอสซิสต์
อ่า อ่า
คนถัดไปอย่าเพิ่งย้ายมา
ใครฮะ คุณคุณไหม
เลอันโดพุซาเอ้ย
พุซาเฮ้ย ไม่ใช่
เลอันโดท็อปซาดิ
อ่า เลโนทรอซานะฮะ
ครับจากทัพ
ปืนใหญ่
อาร์เซนอลนะครับปืนใหญ่ด้วยราคา
อืม
เจ็ด เอ็ม นะครับผมเขาเป็นกองกลางที่มีค่าการทำประตูสูงนะครับผมแปด
ครับ
ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์เลยนะแอสซิสต์ขึ้นหลักสิบเลยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะผมบอกเลยว่าคะแนนโบนัสที่เขาได้เนี่ยก็อิงจากการที่เขาเป็นตัวพลิกเกมเหมือนกันนะครับบอกเลยว่า
ไม่ธรรมดา ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ
ใช่
ยังอยู่กันที่นกนกนางนวลเหมือนเดิมเออ
อ่า นกนางนวลเออส่งออกเก่งเนาะ
คาโอรุ มิโตมุ
มิโตมุเอ้ย
อืม
มิโตมะดิ
เออ มิโตมะสิ
ด้วยราคาที่เท่ากันกับปาสคาลโกรสที่ หกจุดห้า เอ็มเขาจัดไปถึง
อืม
เจ็ด ประตู เก้า แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่าแอสซิสต์เขาเนี่ยมากกว่าที่คิดไว้ไว้ถึงเกือบเท่าหนึ่งเลยนะ
ครับผม ใช่ใช่ แล้วเล่นดีด้วยนะ
อ่า
คาโอรุ มิโตมะ
คนต่อไปเนี่ยมาจากทัพสาลิกาดงเหมือนกันเลย
ครับ เขาคือใครฮะ
มิเกลอัลมิรอนอะไรนะ
ท่าดีใจที่เขาชอบทำอ่ะ ท่าเนี้ย
อ่าอ่าท่านี้ใช่ไหมเออของอัลมิรอนอยู่ที่
ท่าเนี้ยอ่า
หกจุดห้า เอ็ม
ครับผม
ยิงจนเนี่ยแจ็คกิริตัวจริงเนี่ยเขายังต้องออกมาขอโทษเลยนะเออ
อืม อ่า แจ็ค
ที่ไปสบประมาทกับอัลมิรอนไว้เนี่ยเพราะว่าเขาทำประตูไปถึง
ใช่ก็
สิบเอ็ด ประตูเลยนะครับกับ สี่ แอสซิสต์ด้วยกันโอ้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ
และนี่คือบรรดากองกลางที่เราเลือกกันมานะฮะ
ตำแหน่งสุดท้าย
อีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญเลย บอกเลยว่าแก๊งยิงประตูอะอะ
เออแก๊งถล่มตาข่ายขาดอะพวกนี้ดีกว่า
ถล่มตะข่าย ใจเราหน้าตรงกันนะ
เออเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับตัว
อ่า
ตัวเทพเลยเพราะว่า
อืมถือว่ารู้ๆกัน ใครไม่เลือกไว้นี่เสียใจแน่นอนฮะ
ใช่ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณเลือกฮาแลนด์อยู่ในทีมนะครับ
ครับ
ดีไม่ดีเนี่ยคุณใส่กัปตันให้เขาเลย เขาได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยเขาคูณสองไปเลย การที่คุณใส่กัปตันเนี่ยโกยแต้มแน่นอนจำนวนการลงสนามฮาแลนด์ปีที่กดไป
อ่า
สามสิบสาม นัดเลยนะ
ก็ถือว่าเยอะมาก
จากสามสิบแปดใช่
จริงๆควรได้ลงมากกว่านั้นนะแต่เป๊ปบอกว่าพอก่อนฮาลัน
อ่า เพราะว่าไม่มีใครเขาอยากเล่นด้วยแล้ว
ยิง อืมไม่มีใครเขาอยากเล่นด้วยแล้ว
ด้วยคุณภาพคับแก้วขนาดนี้นะครับ
ครับ
มันมากับราคาที่สูงเหมือนกันราคาที่ต้องจ่ายเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ
ใช่ อืม
ราคาอยู่ที่ สิบสี่ เอ็ม ซึ่งผมบอกได้เลยว่าโคตรสูงเราไปต่อกันที่มาจากทัพหงแดงแล้วนี่ทัพหงแดงเห็นไหม
ไปกันต่อที่ เสื้อคุณเลยโคดี้กักโป
คนนี้ อ่ามาจากลิเวอร์พูลด้วยราคาที่
นั่นเองนะฮะ
เจ็ดจุดห้า เอ็ม ก็ถือว่า
ครับ
ย่อมเยาเหมือนกันนะไม่ได้สูงมากเหมือนกัน
ไม่ไม่สูงไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำมากดีกว่าอ่า
ใช่กลางๆกักโปเนี่ยครับจะยิงประตูได้ที่ หกจุดสี่สาม แอสซิสต์ได้ที่
ครับ
หนึ่งจุดแปดเจ็ด แต่โอ้เขาเหนือกว่าหมดเลยโคดี้กักโปเนี่ยถ้าเขาทำฟอร์มได้แบบนั้นในซีซั่นที่กำลังจะถึงเนี่ยบอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องจักรถล่มประตูคนหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็คนสุดท้ายในตำแหน่งกองหน้าคุณจะเซอร์ไพรส์มากเลย
ใครฮะ
ผมยังเซอร์ไพรส์เองเลยว่าทำไมผมเลือกคนนี้เหมือนกัน
ทำไมใครใครก่อน
เพราะว่าเขาคือ วินิซิอุส
วินิซิอุสของมาดริดเหรอ
คาร์ลอสวินิซิอุสของฟูลแลมสิครับย่อมเยานะในกองหน้าเนี่ย
เอ้า อืม เท่าไหร่อ่ะ
ห้า เอ็ม เองสไตล์เดียวกับเบนมีเลยมาเป็นไพ่โจ๊กเกอร์เหมือนกันเลยใครที่ไม่รู้ว่าจะใช้ใครผมว่าเลือกตัวเนี้ยย่อมเยาแต่ปีที่แล้วเขาทำไปถึงห้าประตูสองแอสซิสต์นะครับผม
อืม
แล้วผมบอกเลยว่าความเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ของเขาเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยเขากดไปสิบแต้มโบนัสเลยนะห้าประตูสองแอสซิสต์กับราคา
อื ม
ห้า เอ็ม เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มนะ
ใช่ คุ้มคุ้ม
คุ้มจริงๆตัวทีเด็ดในราคาที่ถูกผมแนะนำคาร์ลอสวินิซิอุสครับ
เป็นโจ๊กเกอร์นะอย่าเป็นโจ๊กหมูก็พอเอ๊
อื มย้ำอีกรอบนึงนะครับว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของทางเรานะครับใครที่มีไอเดียหรือมีแนวคิดว่าเฮ้ยผมอยากเลือกคนนี้แทนคนนี้เอามาแชร์กันได้คอมเมนต์มาแชร์กันได้
ครับ ลองอืม ลองไป adapt กันดู
ถ้าคุณอยากเป็นกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนเนี่ย
ใช
อ่าผมบอกเลยว่าคุณต้องสมัคร
่
Ari Club กันนะครับผมเพราะว่ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนเราสงวนสิทธิ์เฉพาะสมาชิก
อืม
Ari Club นะครับ
ครับผม
ถ้าใครยังไม่มีอ่ะคุณต้องรีบสมัครแล้วบอกเลยว่าใครที่ยังไม่จอยลีกเนี่ยต้องรีบจอยแล้วนะครับนั่นคือ
ครับ
สี่ห้าแปด
อืม
ยู หก เอช โดยภาษาอังกฤษนะครับเป็นตัวเล็กหมดเลยสำหรับใครเนี่ยที่เห็นเราใส่เสื้อนี่สวยๆเนี่ยผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม ครับนี่ที่เห็นกันเนี่ย
อ่ากวาดิโออย่างนี้
ซอนฮึงมิน
นี่ซอนเฮงมินหรือ
ครับ
สวยๆนี่เลยเพิ่งเปิดตัวกันไปเลยนะครับกับเสื้อเยือนซิตี้ใครที่สนใจในเสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเสื้อเจอร์ซี่เท่ๆแบบนี้นะครับ
เสื้อแมนซี อ่า ครับ
มีที่ร้าน Ari Football ทุกสาขาเลยนะครับ
สามารถ personalize ได้ด้วย
อ่าใครอย่างนี้อ่าอ่าผมหันให้ดูเลยนี่โซโบสไลน์อย่างนี้เท่ๆนี่เลยตัวใหม่ๆเนี่ยอยู่กวาดิโอเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยเรามีสกรีนเหมือนกันนะครับผม
ฟอนต์อย่างที่เห็นเลยฮะ อ่า โซบอไซ ครับ ครับผม
และในสัปดาห์หน้าเราจะ draft ตัวกันยังไงเราจะจัดตัวกันยังไงติดตามกันให้ดีนะครับกับ
อืม
Ari Fantasy Draft รายการที่จะทำให้ Fantasy Premier League ของคุณสนุกตื่นเต้นกว่าเดิมแน่นอน วันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ